ค่ะ สวยๆยั่วๆตัวแม่ที่แท้ทรูต้องกูรูนักปั้นมือทองอุ๊บวิริยะนะครับ จัดจ้านยืนหนึ่งในย่านบางกะปิค่ะ วันนี้มาอัดรายการโทรแหลกแจกดะ by โอลิวานทุกวันเสาร์เวลา 16.30 ถึง 17.30 นาฬิกาทางช่องททบช่อง 5 นะครับ วันนี้เรามาดู ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะเอโดซี่นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ น้ำนมข้าว5สีนะครับผสมไข่ขาวกินแล้วจะสู้ซ่าฟิตปึงปังดึงดังดึงดังโอ้ไม่มีประโยชน์มากมายเนี่ยเฉพาะไข่ขาวนะครับ ไข่แดงหยาดนะคะ น้องเลกินไหมไข่แดงชอบไข่แดงไข่ขาว
ไปทานได้หมด
เหรอไข่ดำกินไหมไข่เยี่ยวม้า <laughs> เข้าหน่อยเลยมาเลยนี่เรามานี่โจรสลิดปลาสลิดบางบ่อดิฉันเป็นพรีเซนเตอร์นะอร่อยนะเบื่อยังคะ
อร่อยมากค่ะ
เบื่อยังเบื่อยัง
ไม่เบื่อหมดแล้วค่ะ
จริงเหรอหมดแล้วขออีกเลยเจ๊ใหญ่มาเดี๋ยวเราไม่เจอกันอีกเป็นเดือนเลยนะขอเลยค่ะจะจัดหนักจัดเต็มวันนี้ขอเลยนะคะน้องเลขานะคะมา
หมดแล้วค่ะ หนูชอบน้ำพริกตาแดงมากค่ะ
เหรออร่อยนะกินกับอะไรคะไข่เค็ม
อร่อยค่ะ ข้าว ร้อนๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะใช่ค่ะ
เหรอ ทอดไข่เจียวป่ะ
ปลาสลิดนี่ค่ะทอดปลาสลิดค่ะปลาสลิดแบบกรอบๆนะคะ
ปลาสลิดเนาะอ่ะแล้วปลาสลิดทำไมไม่เคยเห็นหัวเคยเห็นไหมฉันเพิ่งเห็นนะ62 ปีเพิ่งเห็นกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนถ่ายพรีเซนเตอร์
ไม่เคยเห็นหนู
เพราะอะไรคะ
สงสัยอีกอย่างหนึ่งทำโอ้ปลาสลิดนี่1 ปีเลยนะคะกว่าจะจับมาทำให้เราทานกันได้
เหรอ เหรอ เพราะอะไรอ่ะ
มันนานมาก
เหรอที่หัวเขาไม่นิยมกันเพราะว่าหัวมันมีกลิ่นคาวกลิ่นเมือกมันแรงมากเหมือนผู้ชายไม่ล้างมา7
เพราะว่าอะไรคะ
เดือนนะ
โอ้
เขาก็เลยตัดหัวแต่ปลาอื่นหัวกินได้นะปลาทูปลาช่อนเอาไปต้มโค้งต้มแซ่บได้แต่อีหัวปลาสลิดกินไม่ได้เพราะมันคาวมาก
เออใช่ใช่ใช่เราถึง ไม่เห็นหัวปลาไงคะ
ถ้าเกิดผู้ชายถูกตัดหัวแล้วจะกินอร่อยหรือคะ
ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบค่ะหนูรู้แค่ว่าปลาสลิดอร่อยค่ะ
มาดู มาตรงนี้ต่อค่ะ นี่เรามีหลายแบบมีเชียงด้วยมีเชียงมีโจรสลิดบางบ่อมีเชียงสลิดนะครับไร้มันหมูไร้บอแรกสารบอแรกไม่ผงชูรสนะครับมี2แบบนะครับรสดั้งเดิมกับรสพริกญี่ปุ่นไม่เผ็ดเด็กกินได้นะครับที่สำคัญคือเก็บไว้ได้6
ค่ะ
เดือนเลยใช่ไหมแช่ช่องฟิตส่งไปต่างประเทศได้เลยค่ะกินกับข้าวต้มร้อนๆจะมายำ
เลยเคยเข้าไป พี่อุ๊บเลยเคยเข้าไปแอบดูในเฟซเขานะคะ
เหรอ
ขายดีมาก
เห็นไหมต้องมี
พอลงเฟซปุ๊บเนี่ย มีเขาเขียนว่าได้100ชุดเท่านั้นนะอุ้ยสนใจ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 
ใช่ ขอให้ขายดีๆ
บางคน5 ชุด10ชุดนะคะพี่อุ๊บ
ขอให้ขายดีครับปีนี้ให้เฮงๆรวยๆปังๆเพราะปีหน้าเราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์กันต่อค่ะ
แอบไปส่องเฟซเข้ามาแอบไปส่องเฟซเข้ามาดูค่ะ
นี่เอามาดูตัวนี้ชอบค่ะมันเป็นเนื้อปลา 97% เป็นเกลือ 3% นะครับแบบไม่มีสารกันบูดไม่มีผงชูรสนะครับเก็บ
อันนี้ค่ะเด็ก
ไว้ในช่องฟิตไว้นานอันนี้โอ๊ยอันนี้มันมีแบบไม่มีก้าง
อันนั้นเป็นตัวค่ะ
เป็นตัวก็มี
อันนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรแร่เนื้อใช่ไหม
อันนี้แกะใช่ค่ะ
อันนี้ทอดกินได้เลยนะครับอยู่ช่องฟิต
ไม่มีก้างเลยค่ะอันนี้ไม่มีก้างแล้วค่ะ
ส่งไปเมืองนอกก็ได้นะคะมาเอาตรงนี้ต่อ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
มาอีเรียมมานี่
อีเรียม
อีเรียมคันไถ <laughs> ปุ๋ยเหรอน้ำสะอาดโคโตซานส่วนผสมหลัก
อันนี้เป็นปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยเหรอใช้สำหรับ
ฉีดพ่นค่ะ
ปลอดภัยต่อผู้ใช้และผู้บริโภค
ฉีดพ่นนะคะ
อ๋อกินได้เหรอ กินแล้วตายแน่เลยเขาบอก
ไม่ไหวนะคะไม่ไหวนะคะถ้ากิน
โคโตซานชนิดน้ำเข้มข้นตาอีเรียมพันไข
ต้องมี อันนี้ก็ต้องมีอัตราส่วนในการผสมแล้วก็ฉีดพ่นนะคะเพื่อให้
ครับผสมด้วยนะครับ อย่า คุณต้นไม้มัน
เจริญงอกงามค่ะ
หาใครอยากให้ผักพืชผลโตเร็วกินเร็วก็ใช้อีเรียมคันไถนะครับมาตรงนี้มาต่อนี่
อืม ใช่ค่ะ ต่อค่ะ
ดีของใครผลิตภัณฑ์
โอ้โห
สมุนไพรไทยเฮิร์บนะครับมียาอมยาหม่องสบู่ลิปบาล์มยาหม่องน้ำมันนวดพิมเสน่
สบู
อะไรชาเหรออุ้ยเขามีหมดเลยเนาะน่าจะโอเคนะ
ลิปบาล์ม ชาพิมเส
หนูหุ่นดีหนูกินหรือเปล่าไอ้หนูใช้อะไรบ้างเนี่ย
น ชอบยาหม่องค่ะ
เหรอทำไมครับเป็นลมบ่อยเหรอ
ยาหม่องเขาหอมหอมแล้วก็พิมเสน
นี่ยังไม่80เลยนะคุณยาย <laughs> ทาทำไม
เพื่อความสดชื่น
เหรอนี่น้องเร
ง่วงอีกคะง่วงก็ต้อง
อับ อิสริยะอภิชัยสาวอ่างทองนะวิเศษชัยชาญนะครับนะ
ใช้นิดนึง ใช่ค่ะ
อยู่เป็นโสดนะคนรวยคนดีมาหาเธอหน่อยจับเธอเป็นเมียหน่อยเซ ชาตินี้จะมีผัวไหมเนี่ย <laughs> เอาคนดีๆคนรวยๆเนาะมันจะได้สมบัติมันฮะ
หนูยังมีโอกาสเหรอคะพี่อุ๊บ
มี ตราบใดที่ยังไม่แปลงเพศเป็นผู้ชายยังมีค่ะนะครับงั้นวันนี้เรามารายการเดี๋ยวสักครู่นะรายการสดอย่าลืมนะครับ
ใช่ค่ะ
เตรียมโทรศัพท์สมุดบัญชีให้เรียบร้อยเพื่อรับอะไร
เงินค่ะ
กับรายการโทรแหลกแจกดะนะครับโดยอุบริยะและน้องเลนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายตัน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 
โทรแหลกแจกดะ โทรมานะคะ โทรมานะคะ